ไม่ใช่ครับของมันเกลือมาแปดหมื่นดีครับ เฮ้ย ของมันเกลือแปดหมื่น เฮ้ยแต่กุญแจบอสแม่งโคตรดีเลย
วันนี้ก็จะมาเล่นไล่มืดนะครับ ราคาเข้าเพียงแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ใครที่มาเล่นก็ ระวังไนท์กันให้ดีๆด้วยนะทุกคน แมปนี้ผมเล่นอ่ะคือผมแนะนำมากๆนะครับ ให้ไปยิงบอสล่าบอสนะครับ เพราะว่าบอสอ่ะ drop กุญแจโมเตลแปดแสนนะทุกคน ให้รีบแบบว่าถ้าเจอบอสตรงไหนหรืออะไรเงี้ยให้รีบแบบ ล่าเลยหรือว่ารีบไปยิงแล้วก็รื้อกระเป๋ามันเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาส drop กุญแจได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ drop การ์ดแดงนะครับ การ์ดที่ คลังแสงนะเพื่อนๆ อย่าลืมเจอบอสให้รีบจัดการมันแล้วก็ดึงกระเป๋ารื้อกระเป๋าให้ไวๆนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าผมเล่นยังไงนะ
ก็แต่ทางออกมีเยอะมากเลยนะ เจ๋งว่ะ แต่ว่าเหมือน airdrop ในฮาโลวีนจะไม่ drop นะครับที่นี่ แต่ผมว่ามันควร ผมว่ามันควร drop นะเว้ย เอาดี ตกใจหมด บอทแม่งแอร์ ของ raid ผมว่า เกลือว่ะ ดู ผมว่าเกลือ มันเกลือจริง เอะ
ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเงินอยู่ครับ ก็ฝากร้าน ZGOLDTH กันด้วยนะครับ เติมถูกปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกันเลยนะครับทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนเซฟกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีเซฟคุณก็สามารถเอากุญแจในบอสมาเข้าในเซฟได้นะทุกคน
มันจะรู้ไหมนะว่าบอสมันก็เดินไปดัก เฮ้ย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 โอ้โหนึกว่าจะได้ลุ้นในนี่ ซีดี โคตรได้ลุ้นอะไอ้กล่องเนี้ย แต่ ลูกขาลูกขาลูกขา อ้าว อ้ออ้อปัง ปังปัง ข้าคือบอสใหม่เว้ย นิวบอสรู้จักไหม New boss New boss ไม่ใช่ครับของมันเกลือมาแปดหมื่นดีครับ เฮ้ย ของมันเกลือแปดหมื่น เฮ้ยแต่กุญแจบอสแม่งโคตรดีเลย แต่บอสมันเอากุญแจ เราจะต้องออกร้านให้ได้ โอ้โหคอยดูคอยดู หนูเพียบใช่แปดแสน ได้กุญแจไงนี่ไงกุญแจแปดแสน แจโมเตล โคตรคุ้ม เฮ้ แอบก่อน ผมจะพยายามให้ตัวเองออกร้านให้ได้ เราจะได้มีคลิปแบบว่าลงแบบออกร้านเลยเหรอเพ่ แตกนะ แตกนะแตกนะ เก้าแสนแล้ว แอบอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะแอบมานั่งขี้เหรอ แอบมานั่งขี้ฝั่งนี้เหรอ มาเด้ มาเด้ นะ ถ้าระเบิดอัดเข้ามานี่ผมว่าผมกระจุยโอ้โหตังทั้งนั้น ได้อะไรได้กุญแจบอสมาครับ กุญแจห้องแปดแสน นี่ได้มา หวานจ้าบ ห้า
เกมนี้ก็มาดูไล่ แปดสิบ เค กันบ้างนะครับ ผมก็หลังจากนี้ผมจะเล่นไล่ แปดสิบ เค ไปยาวๆนะครับ ส่วนแมป หนึ่งหมื่น อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงแบบยิงบอสล่าบอสนะครับ ผมแบบทำลงเรื่อยๆดูนะครับ ว่ามันจะได้ของหรือว่าได้เงินเยอะไหมนะทุกคน ก็คลิปนี้หลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปไล่ แปดหมื่น นะทุกคน
อืม มีเสียงปืนมาแล้ว มาดี โอ้ย เซบัต กุ๊กกุ๊ก เออโอ้โห ตัดมือตัดเร นั่นดิ มา ปล่อยครับวิ่งไปใส่แม่งเลย มันไปใส่มาละ เยอะเกินไปอันเนี้ย เอาดี เอาดี สีดี เปียว เปียว มีเอฟเฟกต์เองด้วย ไงล่ะ เปียว สองเกลือจัด อาร์ พี เค พวกนี้พวกรูดขาแน่ พี่แก ปึ๊บ ยิงใครมา ยิงไปช่องตัว แตก ไป วิ่ง วิ่ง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 เอ้าลืมซื้อกุญแจอีกแล้ว เวรกรรม ลืมซื้อกุญแจแปดแสนครับ สองรอบแล้วนะ เอ้ยเหมือนคนเลยเมื่อกี้เนี่ย ตัดเลย โอเค คนครับ หน้าละ ได้ซัดกันแน่นอนครับ แตกไหม เว้ยไม่โดน ไป ลูกแรกระเบิดตึ้ง อ๋อแม่งหาย อยู่อยู่อยู่ อ้าวหาย ใช่หายไปได้ไงวะ โอ้โห ก็ว่าอยู่ว่ามันหายไปได้ยังไงจะไปทางมันหายไปได้ยังไงไปเอา airdrop เดี๋ยว ไปเอา airdrop เดี๋ยวไปเอา airdrop เดี๋ยว โอเค เจอ airdrop ดีกว่าเออเก็บ airdrop ดีกว่า ไปโอ้โหหล่นลูก มันมีคน ไม่รู้ว่าคนวิ่งตามหลังเราหรือเปล่า แตก แตก เฮ้ยไหนหรอ น่าใช่นะ เชื่อใช่แล้ว เฮ้ย แตก คนครับใกล้ๆผมเนี่ย พี่เปล่า ไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยอยู่ใกล้ แต่ โอเคเจออีกตัว เฮ้ยจะปะเออฮปะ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  อุ้ย อืม ดูกระสุนหมด แค่สามสิบ เอ๊ะ โหนึกว่าคนใจมาก ข้างใน ยิงไปห้า อ๋อ แล้วมันมาให้ผมจริงมันเอาผมเกิดหลังสุดเลย เข้ามามีมันพุ่งชนแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะ เกิดหรือเปล่าแค่นั้นละ เอ้า ชื้นนะกลับ เลยขึ้นแบบนี้ ตอนเลยตอนไหนเนี่ยโดนแบน เออมีห้าสิบเอ็ดแล้วก็โดนแบนอีก ตัวเก่ามีหกสิบกว่า เอ็ม ครับก็โดนแบนเหมือนกัน ตัวน้องเราต้องเล่นระมัดระวังหน่อย จะโดนแบนอีกมีตั้งร้อยยี่สิบ เอ็ม แล้ว กี่วันแล้วแบนเมื่อวานนี้เลยครับ สามวัน ปืนดังกระหน่ำกระชอก แล้วแม่งไม่ยิงบอทด้วยนะ เจอแล้ว มาดิ จะรูดขากูปะล่ะ ไม่ไม่รูดคงรูดขาไม่ยิง มันได้ของดีแน่เลย อู้ของดีเขาซะ อะไรอ่ะ โอ้ ของ ของยังกังอ่ะทุกคน สไนเทอร์มินอลนี่กำลังฮิตเลย จริงไหมเนี่ย ขังมันไว้ จุ๊กๆ โอ้โห เกลือ เฮ้ย แดงแน่นอน ดอกนี้ แดง แดงที่ไหนเนี่ย โอเค ไม่ใช่ นึกว่าคน โอ้โห เนี่ยละท่อ ไอปลาปอปอ โอ้ คนลืมเลยตรงนั้น คนยิงกัน เต็ม ตีกันแน่นอนตรงนั้น แจมดีกว่าแจมดีกว่าทุกคน อย่างนี้ต้องแจม ไหนแน่นอน ไปไหนวะ อยู่ นี่ไง อืมแม่งไม่ธรรมดาแล้วมีหน้ากากกันเก๊ โอ้โห ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่ข้างบนเมื่อกี้หน้าเซตใหญ่ครับแต่ข้างล่างอะเซตเล็ก <laughs> อืมผมไม่ได้เปิดห้องอะครับผมว่าเปิดห้องแปดแสนเฉยๆครับ แกมาเดินเล่นแกมาเล่นกันแกก็ มาไม่รู้จะมาผมก็เปิดของอะ เพื่อนก็ไม่ได้อะไรกันนะดิใช่ไหม มาเปิดของเล่นเฉย กระเป๋าอืมเดี๋ยวไปเก็บครับ แดงออกไหมอืมยังเลยเปิดสองรอบอยู่แล้ว น่าจะแบบเดินไปซัดไอ้ตี้ข้างบนเมื่อกี้นะ อ่า ไอ้ดีคนอื่นนี่ฟาร์มจังรับฟาร์มเนี่ยนะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากหา ที่นี่นะครับ เงินนะครับ รับจ้างฟาร์มให้ ไอ ดี มาฟาร์มให้ แรงก็รับเก็บนะครับ โดนแบนก็รับผิดชอบเองนะ เราเล่นเราเล่น ผมมาเปิดหาไอ้นี่เฉยครับ ผมมาเปิดหาไอ้ เปิดแสนนะครับ เปิดห้องแปดแสนเฉยๆ ทำคลิปทำคอนเทนต์ ผมก็อยากเปิดห้องนะ แต่แบบว่า ไม่รู้ว่าคนดูแบบมาเล่นแล้วไม่ได้แหละ คลิปกำลังดีครับ แต่งแบบนี้ก็ดีครับ คือผมคุมฟอร์ได้ปกติอยู่แล้วไง ปกติผมเล่นฟอร์คูณสี่เลยนะ <laughs> อันนี้ก็คือแบบว่ามันก็โอเคแล้ว first shot มันไม่ได้แย่ นะ first shot ไม่ได้แย่ ผมแต่งให้มันขึ้นขึ้น scope เร็วครับ คุยกันได้นะทุกคน มามา เป็นไง แต่งฟอร์ไม่เต็ม ได้ไหม เนี่ยคนแต่ง ก็แต่งเต็ม อู้ อะไรเนี่ย แต่งราคาเขาเยอะเลยมั้ง ไป เอาละครับอีกอย่างหนึ่งตัวก็ไม่ได้มีเลย เนี่ยกำลังไปเปิด <laughs> จัดไปเสียงแกเบาๆโอเคมา ปกติไหมฮัลโหลโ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 ล เสียงผมเบาเหรอแบบไหนดังแบบนี้ดังไหม ผมไม่รู้ว่าวางมาวางไมค์ตรงไหนมันถึงจะดังเพราะ iPad มันปิดหน้าผม ดีขึ้นโอเคแบบนี้ใช่ไหมอีกตัวไม่เก็บอีกตัว เอ็ม พี ห้า ครับไม่เก็บ ล้มเหรอ เอา Get out เอาเดี๋ยวตายบอสกันหมดเลย <laughs> ยุ่งมึน มันตายบอสกันหมดเลยครับ เก็บไปแล้วครับ อ่างี้ก็ออกร้านดิครับ ดูทรงแล้วนะเออเพื่อนเขาน่าจะเป็นคนนะนี่นะ เป็นคนเหลือสุดท้ายพอดี โหของเต็มนี้เอาไปหมดแล้วของในโกตัวเต็มเลย ทิ้ง ทิ้ง ต่อยแม่นเลย มันตึ๊บมันตึ๊บ โอเค ทิ้งเอามาหนักเลยจริง เป็นไรตีกัน ไหนดูหน่อยสิ
อ้าวโอเคโอเค แต่ผมเห็นยาเคนะ เอาไม่ผิดนะ อ่าคนนี้น่าเป็นคนเปิด เซฟข้างใน
แดงอยู่นะ นี่ไงเจอตัวซะ
เจอตัวเจอตัว ให้หมอนี่โดนอะไร โดนอะไรโอเคโดนบอสจัดการ ลา พับปืน พับปืน ไม่ได้วะเสียดายฟังวะ เอาเดี๋ยวกันไม่ทิ้งไม่ทิ้ง กระสุน พันเลยนะ เฮ้ยแล้ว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 เช จิเอียง สองเอียงไหม ใช่ครับเอียงจับเอียง ก็ต้อง
สรุปโดนบอสเก็บหมด ถึงแน่นอนถึงแน่นอน
เก็บนะ ไม่ถึงห้าบอกจัดไปครับไม่ถึงไม่ถึงห้าบอกมันบอกไปก่อนนะให้บอกเลย บนกระเป๋าหมื่นแปดครับแต่ครับแต่ครับผม ดูกันร้านสวัสดีหนึ่งร้อยคนนะครับ
ไม่ต้องสืบครับ ถึงแน่นอน กดปิงต่ำเกี่ยวไหม ถ้ากดปิงต่ำปิงเราก็จะต่ำครับอย่างเข้าแมปมามันจะมีสามสิบสองเนี่ย ใช่ไหมมีคนเคยได้นั่นแหละขอบคุณครับของขวัญ เป็นน้องครับเป็นน้องบีเจ